แล้วใครจะแทงให้เราแล้วถ้าไม่ใช่หยา late game ไม่ถ้า ป่าเราเป็นไอ้นี่ไง ถ้าป่าเป็นแบบ fighter เป็นอะไรมันยังพอคุยไง อันนี้ป่าเป็นซิลอะแล้วทำไมถึงคิดจะเอาโลมาเป็นกาลีวะ
ลงไป เป็นเครื่องหมายคำถามที่ต้องหากันในเกม
เออ ไม่ได้
เอาจุก เอาการมาเป็นซ้ำทุกอย่าง
มอสสวัสดีครับ
จุก
กลายเป็นว่า mage 3เนี่ยอย่าเพิ่งเสียใจ
จุกอย่างจบแล้ว
แล้วกาลีไม่แล้วกาลีอ่ะมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ <laughs> นอกจากโป๊กไก่ ช่วยกันฮะสภาพนี้ ต้องรวมเล่นกันแล้ว
ลงล่างนะ อ้าวหยานทำไมยืนนิ่งอ่ะ
กาลีไล่ได้อย่างเดียว
อ๋อ
<laughs> ไล่ไปบอก เล่น safe ครับเพราะว่า sup เราเป็นกาลี เหมือนมี carry 2คนยืนข้างๆกันไงไม่รู้ เรียบร้อยโดนงัด ขอนกแล้วกันกลับแล้วโอ้ยเจ็บคู่เลยทำอะไรไม่ได้เนี่ยเอามานอนถ่วงมายืนข้างให้โดนลดเลือดเล่นอยู่เนี่ย โอ้ยผมโล เรียบร้อย first blood มวยมาเรียบร้อย ให้นิยามคำว่าถ่วง <laughs> ว่าทำอะไรไม่ได้เนี่ยแล้วแถมเล่นเหมือนเล่นไม่เป็นด้วยเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เหนื่อยใจจริงๆนอนต้องสู้ชีวิตอีกแล้วใช่แล้วเราเอายอนขาตายมาด้วยนะ มาเจอมันทีมเราขาดซีซีไปเลยอะ อิกกี้มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ ซีซีอิกกี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไง ช่วยกันกันฮะ แล้วไม่ออกของรวมด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวของโลไม่ออกอะไรวะเนี่ย
ออกของรวมด้วยนะ มันเปิดมังกรนะครับ อันนั้นโลอะไว้ ไม่มีโลมเลยเนี่ยต้องให้ป่าเปิดอะมัน ข้อมูลมันขาดแล้วเนี่ย เอาอิกกี้มาโลมน่าจะได้ประโยชน์กว่าเนี่ยเอาจริง เยอะสวยละไม่มีฟิกเกอร์ด้วย อ๋อ ออกไอหินหน่อยนะ หินของโลมอะ
เดี๋ยวออกเองว่ะไม่เดี๋ยวเล่นโลก็แล้วโอ้โหอะไรวะ
<laughs> ในวันที่เหนื่อยล้าครับผมสู้ๆครับทีม ตาที่แล้วก็29นาทีตานี้ก็ สู้ๆฮะ
ตามกาลีโอ้โห
มาแล้วจ้า นี่ล่ะยิงใส่หน้า ปิ้วปิ้วปิ้ว โจ๊ก 60% นะ
อะไรอย่างงี้โอ้โห
ต้องดึงไป late game นี่ละ ตอดวันละหน่อยจิตแจ่มใส บนสองโจ๊กกับเบลดัมอยู่บน โอ้ skin ใหม่นี่หว่า อะไรนะ ไอรอนเบกวะ หมาเหล็กหมาเหล็ก เน็ต delay มากอ๋อ โอ้ยโดนจรวด
มวยไหน เล่นไม่ถูกเลยโตตานี้
ศึกแย่งนกเติมซิลเลยเติมซิลเลยเดี๋ยวเล่น safe อยู่ในป้อมให้กาลีก็ไม่ทำอะไรนอนป้อมเหมือนกัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเนี่ยนอนป้อมคู่สู้ๆราคาดูแล้วปวดหัวแทนใช่ ผมทำได้แค่ Feel the Sun ไปช่วย ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีเอาไปกิน
มวยขึ้นบนนะมวย
ถอยแล้วถอยแล้วรอเคลียร์ creep อย่างเดียว รอดอยู่รอดอยู่ โอ้ยพี่จะมาผมหาสี่คนขนาดนี้พี่ก็ปล่อยผมตายเถอะพี่ <laughs> โอ้พี่ได้ป้อมมาทีเดียว3 คนเลยอ่ะ ยืนวางโทรศัพท์เลยมอบเลยช็อตนี้ <laughs> มอบเลย <laughs> เห็นแล้วทรมานจิตใจเลยอ่ะ มอบเลยอ่ะ โดนหุบไม่พอได้ป้อมทีเดียว3 คนเลยอ่ะ วางโทรศัพท์เลยรู้สภาพเลยสลับเลนเด้อผมไปล่างนะครับ ผมนี่มอบเลยฮะ โอ้ยควันเข้ามาในห้องแล้วโอ้ยไม่ปิดประตูให้หน่อยเนาะ
stream เยอะไป
ควันไฟเข้าเต็มบ้านเลย ใคร offlane นะมูลาดเหรอ
ถอยถอยอย่า
ผมดันป้อมล่างอยู่นะ ล่างฟรีล่างฟรี
ลงล่างนะมันลง
มีฟิกอยู่รูดป้อมอยู่
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
วิ่งอยู่โอ้ยกระตุก ฟิกหนีช็อตนี้ช่วยด้วยกาลีโชว์พลังโชว์พลังหน่อย มาตายคู่ ขอบคุณกาลีที่รับจรวดให้แต่จรวดมันทะลุ2นะ <laughs> ช็อตโคตรโจ๊กเลยช็อตเมื่อกี้ กาลีแบบ ทำดีแล้วล่ะ บางช่วยกันแต่ประเด็นคือ skill มันทะลุไงโดนคู่เลย <laughs> ตายคู่เลยช็อตเมื่อกี้เกือบแย่เลย
ฝากรับล่างหน่อย
วิ่งลงอยู่วิ่งลงอยู่ มีเบลดัมด้วยนะ คลิปเข้าคลิปเข้าโอ้ยยาวหุ่มมาใกล้ๆดิเรียบร้อยไปด้วยกัน เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้ยหาย creep ใหม่มาหนีเร็ว creep กลาง creep ล่างเข้า ซิวสวยมี creep หน่อยนะมี creep มี creep กาลี เมดโลเมดโลมวยอะมวย 30% creep กลางเข้านะ โจ๊กยิงแม่นนะระวัง ไม่สู้ไม่สู้แอลขวาไม่สู้ไม่สู้ ป่าไม่พร้อม กลางเข้านะกลางเข้า เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ นี่ฟิลซัน เมื่อกี้ลืมเดินไปปิดประตูไว้ตายเมื่อกี้ ผมไปไหนได้เนี่ย
ที่คดี ไม่คือเข้าไปดูลงไปคือไลน์นะครับแต่ที่แน่
สวัสดีครับ ป๊อปแป๊บสวัสดีจ้า
ไปอยู่ใน YouTube
เดินอ้อมก่อน ตุ้ช้าหลบดิจิตอล กลางสองนะจ๊ะ ระวังเบาด้ามอย่างเดียวเลยเนี่ยแอลซ้าย เคลียร์กลางนะโอ้ยจรวดโจอีกแล้วแรงจ้าดแรงจ้าด มันเปิด dark หรือเปล่าเนี่ย
นี่ คดีนี้ตกลงตำรวจหรือไม่อย่างไร
โอ้ยมวยเกือบ
รับรับ
โอ้โหเอาจริงดิ ไม่ตายไม่ว่านะแต่ประเด็นคือแบบ เมดเดินมา ยืนชิดอะแล้วก็กลายว่าโดนสตันทั้งคู่อะแบบฮะ ให้ฉันตายคนเดียวเถอะมันเล็งฉัน ยอนทำอะไรก็ผิด ที่ปรึกษาสวัสดีครับเอ้ยผมจะปิดประตูก่อนแป๊บนึง
กลาง แหละกาลีโรม อาการก็จะประมาณนี้แหละ
เหมือนลมควันตัวเองไงไม่รู้ควันไฟเข้าห้อง ปิดประตูให้หน่อยเนาะ ถอยเด้อถอยเด้อเล่นในเล่นใน เป็นกำลังใจให้ชาวเคคีฟครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องปล่อยล่างอ่ะแหละไม่เป็นไร
แต่ก็ดู stream เยอะเกินไปเอากาลีมาลง
<laughs> เม้นในไลฟ์ด้วยนะ เอากาลีมาลงได้ไหมครับ <laughs> ก็ได้แหละ
ลงไปดูนักแข่งก็เล่นเยอะเกินไปอ่ะ
ดังใจประสงค์ ดูดอยเซอร์เยอะ <laughs> ไม่คุณไม่ดู balance ของทีมเลย <laughs> อิกกี้เปิด
อย่าดูเยอะอย่าดูนักแข่งซีซั่นก็เยอะโอ้มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อิกกี้ เปิดอิกกี้กับซิลมาทำไมถึงคิดว่าจะเอากาลีมาลง
ถ้ามันมีซีซีก็ว่าไป อย่างโอ้ซีซีไม่มีสักตัว น้อยอ่ะมีก็มีน้อย
อยากได้ stun น่ะไม่อยากได้ slow <laughs> ยอนเอายอนขาตายมานี่แน่ ผมทำอะไรไม่ได้แต่ยิงแต่ Feel the Sun อย่างเดียว ถอยเด้อถอยเด้อเล่นกันในแล้วชื่อโจก็ยิงแม่นด้วยนะ
เศร้าเลย
โอ้ เฮ้ยมันฟิกงัดเลย เกือบตุย กลางเคลียร์แล้วกลางเคลียร์แล้วผมโลนะเติมไม่ได้นะ เติมซิลหน่อยเติมซิลหน่อยนะ โบ๊ะไม่เฉียวหัวใครเลยคุณเบนซ์สวัสดีครับ ในวันที่เหนื่อยล้าครับ แต่เราต้องสู้เข้าไว้เพื่อนๆนี่แหละฟิวเดอร์ซัน นี่เข้าหัวไปดิ เดินรถประมาณครึ่งช่อง
ยิงย้อนให้ละเอียดดีกว่า
ออกล้าง
ล้างใครอ่ะ
ตั้งคำถามในใจอยู่เหมือนกัน <laughs> ไม่น่าจะได้ทันได้ล้างนะมันตัวเราบางกันหมดเลย น่าจะตุยก่อน เฮ้ยมวยมามวยมา หนีแล้วหนีแล้วผมถอยนะ โอ้ซิลเดินอ้อมเลยแล้วน่ะ ลาก่อนซิลสู้ชีวิตฟิวเดอร์ซันไปช่วย ผมช่วยได้แค่นี้ผมขอโทษ เกมหน้าขอเม
เล่นได้แค่นี้
<laughs>
โอ้โหยับเลย
ผมว่าซิลแบกสุดแล้วนะ
ไม่มีตัวยืนให้เล่นอ่ะ
ซิลแบบหาฟาร์มหาคิวแล้วนะเนี่ยนี่สุดๆแล้วนะเนี่ย
ไม่มีตัวยืนให้เล่นอ่ะเราเล่นยากมาก
ใช่
จะทำคอนเทนต์ไหนในการลี
มีตัวยืนอาจจะเล่นได้เกมเนี้ย
นั่นน่ะดิ
เอามาแก้โจ๊กไง
เหมือนเอา มาฝึกการตั้งรับในทีมของเราไงไม่รู้
เม็ดแล้วมวยกับโจ๊กที่เล่นอย่างดีเลยนะ ถอยเร็ว กำลังไปเติมยานอยู่สู้ๆครับ
ภาพ
ช่วยด้วยฟิวเดอร์ซันแล้วกันเอากำลังใจผมไปแค่นี้แหละ จับภาพอยู่สวย หายสวยจัด จับภาพทันอยู่
อย่าทำได้ดีที่สุดแล้ว
กลางหนึ่งกลาง
ถอยนะถอยนะ
โจ๊กไอโจ๊กขึ้นได้ปิดบนนะ ไอ้มูหลาดมูหลาด กำลังไปเติมบน
มังกรนะมันตายสามอ่ะ
ไม่มันมูหลาดมันขึ้นไป เอากลางได้ปะหรือจะเอามังกรก่อน โจ๊กอยู่บน
10ก่อน
มูหลาดตีแล้ว ฮะ
โอ้ย
โจ๊กเล่นอย่างดีบอกเลย โจ๊กแม่นนะบอกเลยท่าหนึ่งโจ๊กอะ มวยขึ้นมาแล้วนะ ได้มังกรปะแต่ว่าเหมือนซิลตายอยู่
ได้ ได้จะโจ๊กยิง
ผมถอยนะผมถอยแล้วนะหยานใจเย็นเด้อมูหลาดมูหลาดมูหลาดมาซ้อน นี่แน่ ตาหน้าขอเมดโอเคครับผม
ทุกคนเป็นคนกำหนดชีวิตตนเอง
ซิวไหนไม่ได้รักนะ เอามา เอาแยก
โจ๊กจะกันด้วยนะ มันเปิดดาร์กอะ
แดงเลย
มันเยอะเราคนไม่ครบ
20,000
เอาได้นะแย่งดักได้
ผมมาแล้วอ้ายเกือบลาได้นิดเดียว เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ เอ้ยมวยเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อล้างมวยใช่ไหมเนี่ยประโยชน์ของมัน ล้างอันติ
โอ้โห
จังหวะมวยคอมโบนี่เอง
ระวัง
ล่าง3คนเลย
บานเลยเอ
จูเดซันไป้กิน
ย
Morning Star โอ้ย บนนะบนนะ กลับแล้ว อู้พ่อมาพ่อมา โอ้ยมันกดเกาะแล้วสิ เกือบเบิร์ดตาย บนเข้านะบนเข้าดูนะ
บานเลย
โจ๊กโลโจ๊กโล กูจะไปทางไหนดีวะเนี่ยเข้าหน้าเข้าหลังเลยเพี้ยน อะไรล่ะโจ๊ก
การเรียนแล้วโจ๊กมันเรียกของเราเลย
การไม่ถูกเลยทีนี้
นี่แหละลาก่อนมูลาดมาลาก่อนโอ้โหไม่ปล่อยคุณรอดเลย อุตส่าห์รอดแพนด้ามาได้แล้ว
เล่นยาก
บนเข้านะกลางก็เข้า มูลาดมาแล้วระวังเอ้ยเฉียวตูด โจ๊กโลนะอย่าเล่นได้นะ เฮ้ยโดนงัดซะก่อน นี่ไหลได้ไหลได้เรามีหยาเนอร์แบกอยู่ไล่สุดไล่สุด พุ่มล่างพุ่มล่าง เอ้ยตามไม่ได้
อย่าให้มีหน้ามาเต็ม
แพนด้ามา ดันกลางครับดันกลางดันกลางเลย ผมยังไม่เกิดหรอก ผมแรงนะฮะ
เช็คอะ
โอเคดีไซน์หลุด
อุ้ยยัน
ไม่เห็นมวยนะระวังมวยนะ
โดน เขาคิดว่าแข็งก็วิน
เอ้า จากไหนเนี่ยไม่เห็นดูสิ เอ้ากาลีถอยได้ไหมเนี่ย วาร์ปได้นะ เรียบร้อยโดนเช็คเรียบร้อยเอ้ยยะกาลีใจแข็งลาก่อย ไปยืนทำไมตรงนั้น ถอยออกมานะ โลมที่ไม่ใช่โลม
เข้าใจ
ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่
ไม่ทันวันดักที่ตัวเลย
ให้เขาเอาบัฟไปเถอะ เราทำได้แค่รอสวนอะ
นะเดี๋ยวนะปิดหลัง
มูหลาเข้าค่ะ โจยิงจรวดไปแล้ว นี่เกือบโดน ไม่ยิง
การทีมใหญ่ ตัวใหญ่
โดนหัวใครไม่รู้ อ้าว
เฮ้ยช่วยหลังหน่อย
ไม่กาลีทำไมต้องมาเดินตามติดวะเนี่ย
ถอยเลยถอยยัน
ดันบนเลยดันบนไปเลย
กันตัวใหญ่นะ ไม่ต้องไป
โอ้ย ยิงแม่นเกินเกือบตุย กลางนะกลางกับล่าง ผมโล
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กดล้าง
ที่วันนี้
ใจมากเลย
ปล่อยเนี่ย
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวฮะไม่ไหว